เอ่อหลายอยู่ครับ ภาคเหนือนี่กำลังมาน่านนี่ครับ เดี๋ยวผมมาอยู่นี่มันฟังผมจำ
เนี่ยเป็นคนกดบ้าน
คือที่มามันเกิดจากความรัก ความรักของใจเราก็จะไปกินร้านไหนของโปรดที่น่าน ก็ออก <laughs> ออกมาแป๊บเดียวนะคุณผู้ชม ผมหมายตาตรงจุดนี้ไว้แล้วว่าผมจะมาชมวิวนะ วิวสวยใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมตรงนี้ ก็ใครที่มาเที่ยวสปันเสร็จแล้วครับ ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสที่จะต้องกลับทางดอยภูคา ก็วนมาทางนี้ก็ได้อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ วนออกไปทางทุ่งช้างนะคุณผู้ชม ก็ไปถึงน่านได้เหมือนกัน เป็นเส้นที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ในทริปที่วิ่งเลาะชายแดนไทยลาวนะคุณผู้ชมนะถามว่าอากาศร้อนไหมตอนนี้มันก็อาจจะไม่ได้ร้อนมากครับ แต่ว่าพอเราอยู่กลางแดดมันก็ร้อนเหมือนกันนะ อ่ะ เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ถือว่าเป็นการพักน้ำนวมไปในตัวนะครับ เพราะว่าทางที่จะขึ้นต่อไปเนี้ยก็ชันอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงละ <sighs> ไม่รู้ว่าจะหิวตอนไหนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้าหิวก็จอด กินตามทางไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ของเราเน้นชิลนะ มาคนเดียวยังไงก็ได้ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าความชันของถนนเส้นนี้มันประมาณไหนนะคุณผู้ชม มันจะมีบางช่วงที่ผมว่ามันเยอะกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เห็นป้ายนะครับ มีบางช่วงที่เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น แต่ว่าน้องนวลก็ยังขึ้นกันได้แบบสบายๆครับคุณผู้ชมครับ ถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องนวลขึ้นสบายๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านั้นเนี่ยน้องนวลก็จะเริ่มมีอาการสะอึกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้โชคดีมากเลยครับ เพราะว่าผมขับมาก็ยังไม่เจออาการที่ว่านะ ก็ขับกันมาได้แบบเรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมขับมาไม่ได้ไกลด้วยนะครับ แล้วก็พักอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็ขาที่ผมขึ้นมาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ผ่านมาได้นะครับ อาจจะเหิดขึ้นคอนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีดินสไลด์อยู่นะครับ ดังนั้นใครมาก็ระมัดระวังกันหน่อยนะเหตุผลที่ผมเลือกใช้รถเล็กแบบนี้เดินทางคุณผู้ชม คือ หนึ่ง ไม่มีเงินซื้อใหม่ <laughs> อันนี้เป็นเหตุผลหลักนะครับ แล้วก็เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่ามันทำให้ผมเดินทางได้ช้าลงครับ แล้วก็ได้เห็นสิ่งรอบข้าง สิ่งที่อยู่ข้างทางมากขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ ลองนึกสภาพว่าถ้าเกิดเรามีรถคันใหญ่ๆขับได้ไวๆ เรื่องราวระหว่างทางมันก็คงไม่เกิดขึ้นจริงไหมครับ ถนนเส้นหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเลยจากบ้านสปันมาแล้วถ้าไปทางอำเภอเฉลิมพระเกียรติผมว่ามีนักท่องเที่ยวน้อยคนมากๆครับที่จะเลือกมานะ ถนนค่อนข้างจะชันครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแคบในบางช่วงแต่ผมว่ามันก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ยังมีภูพยัคฆ์ที่น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะใครที่มีโอกาสมาที่น่านก็ลองไปเที่ยวที่ภูพยัคฆ์ดูแล้วกันนะครับผมเองน่าจะรอมีรถใหม่นู่นแหละน้องนวลไม่น่าจะไปไหวแน่นอนครับ ผมใช้เวลาอยู่ตรงนี้นานพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ หลังจากที่ชมวิวจนสาแก่ใจแล้วเนี่ยก็เดินทางกันต่อนะครับคุณผู้ชม ด้านขวามือตรงนี้เป็นคุณลุงคุณป้านะน่าจะเดินหาของป่ากันนะครับหรือไม่ก็จะมาดูสวนข้าวโพดกันนี่แหละนะ น้องนวลก็ยังดีมากๆเลยครับสามารถที่จะขึ้นเขาแล้วแซงคนเดินได้นะครับผมดีใจมากๆเลยนะ ตอนที่ขึ้นเขาตรงนี้น้องนวลน่าจะขึ้นประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบไม่ถึงด้วยนะ ขึ้นได้ช้ามากๆเลยนะคุณผู้ชมนะก็ยังโชคดีที่ยังทรงตัวได้นะครับเคยไปทรงตัวไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าความเร็วที่ใช้มันช้ามากๆนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็เดินทางกลับมามุ่งหน้าไปที่อำเภอบ่อเกลือนะครับ ร้านซ่อมรถมีแทบจะทุกหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะรถคันเล็กๆแบบนี้ช่างแถวนี้ซ่อมเป็นหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถบิ๊กไบค์ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมีใครซ่อมได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วครับคุณผู้ชมครับก็ขับรถมาห้าสิบสี่กิโลเมตรแล้วนะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้ปักเป็นจริงเป็นจังนะครับว่าตรงไหนเดินทางกี่กิโลเมตรเนาะใช้เวลาเท่าไหร่ผมไม่ได้จดละเอียดมากนะครับเพราะว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์เนาะบางครั้งบางตอนก็อาจจะไม่ได้จดละเอียดนะครับหลังจากที่เลี้ยวขวามุ่งหน้ามาที่อำเภอปัวนะครับถนนที่ผ่านอุทยานแห่งชาติดอยภูคาเนี่ยก็จะเป็นถนนหมายเลขหนึ่งสองห้าหกนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่พ้นโค้งข้างหน้านี้ไปเนี่ยถนนก็จะเริ่มแคบลงเรื่อยๆนะครับ ความชันก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มากมายอะไรมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นทางขึ้นยาวๆ ทางลงยาวๆนะครับคุณผู้ชม ดังนั้นใครที่มาที่นี่ก็บริหารเบรก บริหารเกียร์นะครับ จัดการตัวเองดีๆนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้เบรกเยอะมากเกินไปก็ อาจจะเฟดได้เหมือนกันนะครับ ผมมักจะเจอคำถามบ่อยๆนะครับว่ามาเที่ยวน่านกับภูทับเบิกอันไหนมันชันมันน่ากลัวมากกว่ากัน ในสายตาของผมในความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่าภูทับเบิกมีความชันมากกว่า แต่ระยะทางไม่ได้ไกลนะครับ แต่ว่าของทางน่านมีบางช่วงบางตอนที่มันไม่ได้ชันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าระยะทางมันยาวกว่าคุณผู้ชม เส้นทางนี้ผมเคยเอามาทั้งรถเก๋งนะครับ ทั้งรถยนต์มันก็ไปได้ทั้งคู่นะคุณผู้ชมนะ ตอนนั้นผมเอารถเฟียต้ามานั่งกันห้าคนที่บ้านก็ขึ้นได้แบบสบายๆอยู่นะครับ ไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไร ดังนั้นใครมาก็มาได้นะครับ รถพันสองก็มาได้นะคุณผู้ชม เออ มาก็ได้แบบสบายอีโก้คาร์มาได้นะ หลังจากขึ้นเขามาไม่นานผมก็เจอรถพี่ฟอร์ดคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยจะจอดถามแกดูสักหน่อยว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ โทรตามช่างยังพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
ไปไหนต่อครับเนี่ย
เข้าบ้านพี่
เข้าบ้านแล้ว
มาจากไหนคะ
บ้านอยู่ในเมืองนี่เอง
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ช่างอยู่ตัว
เขากำลังเอารถสไลด์มายกค่ะมันขับไม่ได้
รถอะไร
อ๋อ
แล้ว
เพราะน้ำมันแตก
นี่ไงสาวกฟอร์ดเหมือนกัน มาพี่
สาวฟอร์ดเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
เออครับ
ไว้เจอกันครับพี่ <laughs> โชคดีครับผม
บางทีแล้วก็ทำงานอื่นก็ไม่เห็นเป็นนะรถเป็นคันล้อ
สวัสดีครับ ครับผม จะโดนโตโยล่อซะก่อนแล้วผมว่า ในฐานะที่ที่บ้านใช้ Ford อยู่สองคันนะครับ ทั้ง Ranger แล้วก็ Fiesta นะ ก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจนะครับ เวลาที่เห็นใครจอดรถเสียอยู่ข้างทางแบบนี้นะฮะ คือผมเองอ่ะมีประสบการณ์แบบนี้บ่อยๆนะครับ คือบางครั้งแม้ว่าเราจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย แต่ว่าการที่เราแวะจอดพูดคุย มันก็เป็นกำลังใจให้เขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วผมเองก็ไม่ได้ขอเบอร์ติดต่อพี่เขาไว้ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้พี่เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงนะ จนผมเนี่ยขับรถไปถึงแยกอำเภอปัวเนี่ย ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีรถสไลด์ขึ้นมาแบบที่พี่เขาบอกเลยนะ คือแกบอกว่าแกแจ้งรถสไลด์ไปแป๊บนึงละนะครับ น่าจะประมาณเกือบชั่วโมงนึงละ ก่อนที่ผมจะมาหาเนี่ย ก่อนที่ผมจะมาเจอนะครับ เออ แกก็บอกว่าแจ้งหาช่างไปแล้ว แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีช่างมาหาแกนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าแกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังไงก็คิดถึงพี่ๆทั้งสองคนนะครับ เป็นห่วงนะ ถ้าเกิดว่ายังดูอยู่ก็ฝากทักทายกันหน่อยนะครับ สำหรับใครที่มาเที่ยวที่น่านแล้วยังกลัวนะครับว่าถนนที่น่านจะน่ากลัวประมาณไหนเนี่ย ก็ดูน้องนวลไว้แล้วกันครับ น้องนวลไปได้ทุกคนก็ไปได้เนาะ เพราะว่าน้องนวลก็เป็นรถออโต้นะครับ เวลาลงเขาก็มีแต่เบรกล้วนๆเลยครับ แถมยังมีพ่วงอีกต่างหากนะ ดังนั้นผมว่าใครจะมาที่น่านไม่ต้องกลัวนะครับ ผมว่าทางที่จังหวัดน่านไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับ ตอนนี้ถึงจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นะครับคุณผู้ชมครับ ทุกทีมาแล้วมันจะมีหมอกเนาะไม่เห็นวิวนะ วันนี้มีเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคุณผู้ชม ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ มาพักมาไปเรื่อยๆนะครับ ได้พักพักน้องนวลไปในตัวก็ชิวๆ ฝนไม่ได้ตกหนักมากอะไรมาก บรรยากาศโอเคนะครับ ผมว่าแค่ขับกรุงเทพสี่สิบโลนี่มันมันเร่งมันเบาตลอดนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ยี่สิบก็พอแล้วยี่สิบโลก็ลำบากแล้ว แค่บางบัวทองไปเวสเกตกูก็ไม่อยากจะขี่แล้วที่ผาย แค่กี่กิโลช่วงนั้นนะสิบโลเอง
อืม
ครับ
ใช่ป่ะจากบางแค่แค่แค่บางบัวทองไปเวสเกตอ่ะ
แล้วมันซอกแซกด้วย
ครับใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วไม่ต้องอะไรมากนะแค่มึงแค่ขี่จากหลักสี่มาสู่ราชการมึงก็ขี้เกียจจะขับแล้วเหมือนกัน
โอ้ใช่ครับใช่
อืม
โอ้แค่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวนี้มาไม่โดนฝนแย่พี่
ไม่โดนเลยนะครับเนี่ย
ไม่โดนเหรอ
ผมปักตะไคร้ไว้
ดีดี
เออดี
ตลอด
ปักตะไคร้
รอดไป
ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบจะตรึงเพ้อรำพึงรำพันใช่ไหม นวลน้อง เอ็มน้องแลน้องแนมกับใครใจพี่จมแทบพระสุธาดวงฤทัยและดวงแก้วตาจะดวงดาราดวงดาวดวงไหน ขอบคุณทุกๆท่านที่มาทักทายกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะ ก็มาพูดคุยให้หายเหงากันได้อยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่พูดคุยสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ ผมก็เดินทางกันต่อนะครับ ถนนช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมเขาถึงไม่ทำให้มันดีเหมือนกันทั้งเส้นนะครับ ถนนก็เริ่มแคบลงแล้วนะครับ ระหว่างทางตรงนี้ก็จะมีต้นเต่าล้านยักษ์กันด้วยนะคุณผู้ชมนะ ผมดูแล้วก็คล้ายๆต้นหมากอะ่ะ ก็น่าจะเป็นแบบไดโนเสาร์มากินกันเนาะ เออ เขาบอกว่าดินแดนแถวเนี้ยเมื่อก่อนมีไดโนเสาร์อยู่กันด้วยนะครับ หลังจากขับรถมาประมาณกิโลเมตรสองกิโลเมตรครับ ก็จะถึงต้นชมพูภูคากันแล้วนะ ผมพยายาม insert หารูปต้นภูคาสมัยก่อนน่ะที่มีที่บ้านน่ะ หาไม่เจอเลย ตอนนี้ผมมาถึงต้นชมพูภูคาแล้วนะคุณผู้ชมนะ อันที่จริงสมัยก่อนน่ะจะไม่ใช่ต้นนี้นะครับ จะเป็นต้นที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งน่าจะหักโค่นไปแล้ว แล้วก็เวลาเดินเข้าไปครับ จะเป็นทางเดินขึ้นไป จะเป็นแค่ทางเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นที่อยู่ด้านล่าง สูงขึ้นมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันน่าจะหักโค่นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เหลือแต่ต้นใหม่ต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีศาลเจ้าพ่อภูคาด้วยนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาที่นี่เกิดมีที่จอดรถเพียงพอก็จอดไหว้สักหน่อยนะครับ
เดี๋ยวว่าต้นหยาเขาไหนมันนะ
ลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับ ยังอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งสองห้าหกเหมือนเดิมนะ การลงเขาผมก็จะหลบให้รถใหญ่เป็นช่วงๆนะครับ คือลงเขาอะมัน step ใคร step มันนะคุณผู้ชมนะ ดังนั้นถ้าลงช้ากว่าคันหลังอะก็ให้เขาไปก่อนละกันนะครับ ไม่ต้องไปกักกันไว้นะครับ เขาลงไปได้ก็แอบให้เขาไปก่อนละกันนะ คือขึ้นเขาลงเขาอะมันจะต้องเว้นระยะกันพอสมควรนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าใครมาจี้เรามากๆก็ให้เขาไปก่อนเลยนะครับ เราก็ไม่มั่นใจว่ารถเขาจะไหวประมาณไหน รถเราจะไหวประมาณไหน อยู่ๆถ้าเกิดเบรกเขาใช้งานไม่ได้ขึ้นมา ถ้ามันมาจิ้มตูดเราเนี่ย ใช่เขาผิดฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเสียเวลามา มันก็เสียเวลาทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ระมัดระวังนะครับ สังเกตเพื่อนร่วมทางด้วยว่าการขับขี่เขาประมาณไหนเนาะหลังจากขับรถมาไม่นานก็จะมาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ ตรงนี้จะเป็นดินสไลด์ที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่พอสมควรนะ แต่ก็สามารถที่จะหลบไปได้ง่ายๆครับ เพราะว่าเป็นทางที่เลี้ยวเข้าอุทยานแห่งชาติพอดีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ยังจะมีดินสไลด์อยู่นะช่วงนี้ แต่ว่าก็ยังเลี้ยวหลบได้นะครับ แล้วก็ตลอดทางอาจจะมีดินสไลด์อยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำให้การเดินทางยากลำบากขึ้นแต่อย่างใดครับ เดินทางได้แบบง่ายๆนะ ตรงนี้มีต้นเต่าล้านยักษ์ด้วย อารมณ์คล้ายๆต้นหมากต้นอะไรอย่างงี้นะผมว่าเออ ก็สมัยก่อนเขาก็มีไดโนเสาร์มากินไง นึกออกไหม เออ เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วครับคุณผู้ชม ขออนุญาต ฟังเสียงธรรมชาติแถวนี้สักแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะ ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นการขี่รถยาวหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ผมพยายามที่จะให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าสภาพเส้นทางเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครที่ไม่เคยมาก็ได้เห็นนะว่าถนนหนทางเป็นแบบไหนจะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับ สิ่งที่สำคัญมากกว่าฝีมือนั่นก็คือความพร้อมของรถนะคุณผู้ชม อย่าลืมตรวจสอบรถตัวเองให้พร้อมกับการเดินทางด้วยละกันเนาะ ยางเก่าไหมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนล่าสุดเมื่อไหร่เบรกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรวจสอบให้พร้อมนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามาเที่ยวแล้วรถเสียกลางทางเนี่ย ความสนุกมันจะหายไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเค เจอกันใหม่ในทริปหน้าครับ ผมอนุญาตลาคุณผู้ชมด้วยวิวทิวทัศน์ของถนนลอยฟ้า ถนนหมายเลข หนึ่งสองห้าหก มุ่งหน้าไปที่อำเภอปัว ระหว่างดอยภูคาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ